สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ยอดเชฟไทยครับ4:30ทางช่อง 5 แบบนี้นะครับที่ห้องอาหารไทยศาลาริมน้ำของแรมแมนดารินโอเรียนเต็ลแห่งนี้ครับและท่านผู้ชมที่นึกเมนูไม่ออกนะครับผมมีเมนูนำมาฝากท่านผู้ชมครับอีกหนึ่งเมนูนะครับเป็นเมนูแบบไทยๆทีเดียวเลยครับเดี๋ยวลองติดตามชมกันดูนะครับแล้วก็ช่วงของวัตถุดิบ ผมมีวัตถุดิบเรียกว่า2ภาคนะครับก็คือลักษณะคล้ายคลึงกันมาก แต่ท่านผู้ชมต้องติดตามชมดูนะครับว่าวัตถุดิบนี้จะมีหน้าตาแบบไหนแล้วเขาคืออะไรนะครับแล้วบอกรายละเอียดดีมาก ผมเชื่อได้ว่าท่านผู้ชมคงเอาเคล็ดลับต่างๆ ไปปรุงไปทำอาหารกันอย่างได้ละเอียดละออเลยละครับแต่ช่วงต่อไปแขกรับเชิญของเราน้องบอสก็ยังอยู่กับเราในครัวนะครับเป็นสัปดาห์ที่ 3 ซึ่งแน่นอนครับท่านผู้ชมน้องบอสนี่โอ้ฝีมือใช้ได้เลยครับใช้มีดใช้ครกนะครับเรียกว่าไม่ต้องสอนกันมาก เอาเป็นว่าทั้งหมด ทั้ง2ช่วงรายการที่จะเกิดขึ้นเนี่ยครับช่วงวัตถุดิบกับช่วงแขกรับเชิญของเราเนี่ยก่อนที่จะไปชมกันเดี๋ยวเราไปอิ่มอร่อยกับช่วงยอดร้านเด็ดกันก่อนครับเดี๋ยวกลับมาพบกันทั้งหมดครับ ช่วงยอดร้านเด็ดสนับสนุนโดยซอสปรุงรสฝาเขียวตราเด็กสมบูรณ์ ใส่ใจคนที่คุณรักตลอดไป
ยอดร้านเด็ดยังคงไม่ไปไหน เรายังอยู่ในที่เดิมในย่านบางซื่อแหมแถวนี้ของอร่อยเยอะจริง ๆ เดินไปเดินมาก็สะดุดตากับร้านนี้ กับกะเพราไข่ระเบิด โอ้โห คนแน่นร้านจริง ๆ กับบรรยากาศที่เรียบง่าย และเมนูสุดสร้างสรรค์กะเพราที่เลือกท็อปปิ้งได้ เฮ้ย จริงดิ แน่นอนครับ เราเริ่มมาดูกันดีกว่าว่ามีเมนูอะไรบ้าง เริ่มจากกะเพราไข่ระเบิดหมูหลงป่าจานโตที่น่ากินเป็นที่สุด สปาเกตตี้ระเบิดทะเลรสชาติจัดจ้านแซ่บเสด็จ และหนึ่งเมนูเด็ดของทางร้านต้องหนีไม่พ้นจานนี้แน่ๆ นั่นก็คือ ข้าวไข่ข้นกะเพราที่ใช้ซอสเด็ดจากทางร้านผสมผสานกับซีอิ๊วขาวเห็ดหอม และซอสหอยนางรมผัดคลุกเคล้าให้เข้ากัน ราดบนข้าวไข่ข้นแค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า หากคิดไม่ออกว่าเย็นนี้จะทานอะไรดี เราขอแนะนำร้านนี้เลยไม่ผิดหวังแน่ๆกับกะเพราไข่ระเบิด
From the tallest building in Tokyo, long way from them hallways, filled with O's and